สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็ได้ นี่เลยค่ะกุ้งสดๆทุกคนค่ะ
ตำกุ้งสดใส่หอยนะคะทุกคน
โอ้โห แบบผมไปเจอกุ้งที่ตลาดนะคะที่สดมากๆเลยทุกคน
อยากกินกุ้งสดๆดูสดมาก ทุกคนสดมากเลย
นี่เราอดใจไม่ไหวนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็เลยซื้อมาใส่ส้มตำนะทุกคน
ก็เลยแบบ อยากกินเห็นกุ้งสดๆก็อยากกิน
ผมก็ล้างอย่างดีแล้วนะคะ แช่โซดา
แล้วก็มีขนมจีน
ทำความสะอาดอย่างดีนะคะ แต่ส้มตำเราซื้อมานะคะ ทุกคนค่ะ ส้มตำใส่หอยเชอรี่ แล้วก็นี่มีขนมจีนด้วยนะ วันนี้เราก็ไปตลาดเหมือนเดิมแหละทุกคน อันนี้อาหารมื้อแรกของเรานะ
ซื้อตับให้คุณนายเขา
นี่ซื้อเอ่อตับให้คุณนายเขานะคะทุกคนค่ะ
จะมืดไปไหมอ่ะอยากจะแข็งกัน
เออคุณนายเขาก็
ชิมกัน
ขนเขาก็ร่วงอ่ะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นไหมนะคะ
อืม
เราก็ทดสอบยาอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เออ แต่เขาก็ไม่เหงาไม่อะไรนะทุกคนเขาแค่แบบคันแล้วเขาก็เกาบ่อยเอออุ้ยมาพากตอนเอ่อ
ข้าวมื้อแรกของเรา
ตีหนึ่งเกือบตีสองทุกคนค่ะ เริ่มหิวอีกแล้วเอาอีกแล้วเนาะทุกคนค่ะ มาพากแบบนี่แหละไม่ค่อยมีเวลานะทุกคนวันนี้คือแบบว่าเรายุ่งมากแล้วคุณนายเขาแบบช่วงทุ่มหนึ่งอ่ะเขามานั่งรอเลยนะปกติประมาณหกโมงอ่ะเราจะให้เขากินหลังจากที่เราซื้อมาเสร็จเรากินข้าวเสร็จประมาณหกโมงเนาะเราก็ให้เขากินข้าวด้วยอย่างเงี้ยแต่เราลืมทุกคนเพราะว่าเราต้องเอ่อทำสเต็กนะคะให้ลูกค้าวันนี้มีลูกค้าห้อง วี ไอ พี มาทุกคนค่ะเออเป็นเพื่อนของเจ้านายนี่แหละมานะคะทุกคนเราก็ทำสเต็กพอเราทำเสร็จเราก็แบบเอ้าเราก็มานั่งนั่งนั่งแล้วก็มองเอ้าแพนด้านั่งอยู่หน้าร้านเพราะปกติเขาจะไม่นั่งนะทุกคนแต่อันเนี้ยเขารู้เวลาที่จะต้องแบบเฮ้ยเธอยังไม่ให้ข้าวฉันกินนะเลยแบบเนี้ยทุกคน
อืมอร่อยรสเด็ดมากทุกคนอร่อยมาก
รู้ความจริงๆเลยแสนรู้มากทุกคนค่ะแพนด้าเนี่ยเออเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะทุกคนเขามานั่งรอนั่นแหละเขานั่งขึ้นมานั่งข้างบนเลยทำให้เราเห็นเลยเอ้านึกขึ้นได้ว่าลืมให้อาหารคุณนาย <laughs> นี่นะคะทำงานเยอะเนาะเรามีหลายอย่างงานเราเยอะมากทุกคนค่ะแล้วเราไปตลาดสองรอบคิดดูเราไปเสร็จช่วงสี่โมงอะเกือบห้าโมงแล้วเรากลับมาเถ้าแก่ให้ไปซื้อกุ้งอีกอ่าเราก็กลับไปใหม่ทุกคนค่ะเออไปซื้อปูซื้อกุ้งมาอีกเพราะว่าเดี๋ยวออเดอร์ไม่พอนะเขาจะเลี้ยงเลี้ยงเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเออนี่อุ้ยแซ่บขนาดทุกคนค่ะดูหอยเชอรี่ใหญ่ๆทุกคนเราก็ลืมพากเรื่องกินไปเลยเล่าแต่อะไรเรื่อยเปื่อยนะคะก็ชีวิตประจำวันเรานี่แหละเราก็อยากมาเล่าให้เพื่อนฟังนะไม่ได้นินทานินทาใครหรอกนะ
หอยเชอรี่
<laughs> เออเล่าชีวิตประจำวันตัวเองนะทุกคนค่ะเออเนี่ยสายบัวก็แซ่บเนาะค่ะทุกคนค่ะโอ้ยโซยข้าวปุ้นเข้าไปไม่กินขนมจีนไม่ได้ได้ทุกคนค่ะเดี๋ยวเป็นกระเพาะนะคะเพราะว่าก็เป็นอาหารมื้อแรกของอุ๋มนะคะเมื่อวานนี้ก็จัดหนักอยู่นะน่าจะเออหลายขวดนะคะทุกคนค่ะแห้งหน่อยเออก็เป็นนี่แหละวันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะเช้ามานี่เสียงหายหมดเลยทุกคนค่ะพากไม่ได้เลยถ้าตอนเช้าอ่ะเพราะว่าถ้าเราดื่มเยอะเราก็จะไม่มีเสียงนะทุกคนแต่เราก็อัดคลิปร้องเพลงอะไรมั่วซั่วไปหมดโอ้ก็ความสุขแหละไม่มีอะไรนี่แหละตัวตนของเราทุกคนเออ <laughs> ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่คนไหนที่กดไลค์หรือแบบเออดูคลิปเราแล้วขอบคุณมากๆนะที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะมาหาเราเราก็ไปหาเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะน้ำใจเราก็มีเด้อเนาะมีให้ซึ่งกันและกันนะคะทุกคนเออเนี่ยแซ่บขนาดแล้วเราก็ซื้อนี่ไอ้สะระแหน่เนาะทุกคนค่ะมันเข้ากันได้ทุกคนเข้ากันกับกุ้งกับอะไรอย่างเงี้ยส้มตำก็แซ่บอยู่นะกินกับขนมจีนอย่างเงี้ยกินสะระแหน่เข้าไปโอ้แซ่บขนาดทุกคนค่ะกุ้งนี่คือเนื้อหวานฉ่ำมากไม่อยากจะบรรยายดูจากสีก็รู้แล้วทุกคนค่ะว่าสดแค่ไหน อืม เอาจริงๆอะถ้าซื้อร้านเราไม่ค่อยกินนะทุกคน แต่ถ้าเราไปเจอกุ้งที่มันสดจริงๆ เราจะซื้อมาใส่เองนะ เพราะว่าเราไปตลาดทุกวันอยู่แล้วอะทุกคน เราจะเลือกวัตถุดิบเองอะ แล้ววันนี้เราไปเจอเนื้อไอ้นี่อีกแล้วอะ เราก็งงกับราคาเหมือนกันเนาะ ข้างร้านคนนั้นเขาก็ขายแค่ร้อยเก้า อีกร้านที่เราซื้อประจำเขาก็บอกไม่ได้นะ เนื้ออันนี้มันแพง เราก็งง เอ้า แล้ววันนั้นที่เธอไม่มีเราก็ซื้อข้างๆร้านเขาให้เราแค่ร้อยเก้าสิบเอง ก็เลยว่าอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละเขาเลยเอ้า แต่มันไม่ได้จริงๆอะไร เออ ไม่เป็นไร แต่เป็นร้านที่เราซื้อประจำไง เราก็ซื้อ ก็ไม่เป็นไรทุกคนค่ะ อุดหนุนกันไป ขอแค่ได้วัตถุดิบดีๆ หรือว่าเนื้อดีๆ มาให้ลูกค้าเรากินอย่างเงี้ย เราก็โอเคแล้วนะคะ เรื่องราคาก็คิดอยู่ แต่ว่าถ้ามันไม่มากหรือน้อยจนเกินไป เราก็รับได้นะทุกคนน้ำใจ เพราะว่าเราซื้อด้วยกันนะเนาะ เออ แต่เขาก็ลดให้เราเพิ่มอยู่แหละ เพราะว่าเราก็บอกเฮ้ยร้านข้างๆให้เราแค่นี้นะ แต่ว่าเราก็ซื้อกับเธออะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ เนี่ย โอ้แซ่บขนาดทุกคนค่ะ หอยเชอรี่ก็อร่อยทุกคน เขาหอยเชอรี่เขาก็สดนะ อันเนี้ยถ้าไม่สดเราก็ไม่ค่อยกินนะ ถ้าร้านไหน อู้ ปลาร้าทุกคนค่ะ ปูนจัดไป กินคำหนึ่งไปเลยนะ แซ่บทุกคน เออ ขาดปลาร้าไม่ได้ ส้มตำร้านไหนไม่ใส่ต่อนปลาร้านี่ไม่ได้นะทุกคน เอาจริงๆนะ ร้อยทั้งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะ เราจะบอกให้ส้มตำคือลูกค้าชอบปลาร้า เชื่อไหม ถ้าไม่มีปลาร้าก็ส่วนน้อยที่เขาซื้อแล้วเขาก็แบบ ถ้ารสชาติไม่อร่อยจริงๆ เขาก็ไม่ได้กลับมาซื้ออีก เขาชอบตอนปลาร้า ถ้าคนอีสานนะเนาะ ส่วนมากมันก็มีแต่คนอีสาน คนอีสานเยอะนะแถวนี้ทุกคนค่ะ เออ เบิ่งนะ โอ้ย แซ่บกุ้ง กินจนหมดเลยนะคะ ไม่เหลือให้ลูกน้องกินเลย เพราะว่าแซ่บมาก เพราะว่าแบบมีความรู้สึกว่าเราอยากกินไง นานแล้วที่เราไม่ได้กินกุ้งสดๆแบบเนี้ยทุกคน เราก็จะใส่หอยนางรมเพิ่ม แต่ว่ากลัวมันไม่เข้ากัน กลัวน้ำหอยนางรมมันออกอะทุกคน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันหยือมันแหยะอะไรอย่างเงี้ย มันกลัวมันกินไม่แซ่บไงทุกคน เออ เนี่ยเราก็เริ่มจะอิ่มแล้วทุกคนค่ะ เอาจริงอะซื้อมากินไม่ได้เท่าไหร่หรอก ลูกน้องจะถามว่านี่ซื้ออะไรมากิน ถ้าเราบอกว่าเออซื้อส้มตำเนี่ยเขารอเลยนะทุกคน <laughs> เพราะว่าอะไร เรากินไม่หมดอยู่แล้ว เออ เราก็กินได้แค่นั้นแหละนะคะ แล้วเราก็แบบ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน